พยายาม
วันนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ที่วัดม่วงตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งที่ที่เรายืนอยู่นี้คือ
คือ
พระวิหารแก้ว
พระวิหารแก้ว รัตนพราหมณ์สุวรรณปางนะครับ
ก็มีพระรอบอยู่เรียงรายอยู่เยอะมากเลยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณลุงหรือที่เรียกกันว่าโกตานะครับ ว่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้เป็นยังไง เรามารับฟังด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นั่งตรงนี้เลยครับ นั่ง
คุณลุงช่วยเล่าประวัติของวัดนี้ให้ฟังหน่อย
เดิมนี้วัดนี้เดิมเป็นวัดร้าง ร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่ถูกพม่าทำลายเสียหายจนหมดสิ้น เมื่อปีพ.ศ. 2310 วันหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในสมัยนั้น ท่านจำพรรษาอยู่วัดราชกุณาหรือวัดนกตำบลไผ่ จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองคือองค์นี้ที่มรณภาพไปแล้วไม่เน่าไม่เปื่อย14 ปี ท่านนั่งกรรมฐานแล้วก็มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ลักษณะผิวขาว หลวงพ่อท่านเห็นท่านก็ปูอาสนะให้นั่ง แล้วก็ถามว่ามีธุระอะไรกับผมครับ ท่านบอกว่าท่านชื่อหลวงปู่ขาว เป็นพระภิกษุสงฆ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา จะมาเชิญท่านไปช่วยสร้างวัดให้ทีเป็นวัดร้างแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านเป็นพระหนุ่ม บารมียังไม่แก่กล้าพอที่จะสร้างวัดได้เพราะวัดที่ร้างจะต้องใช้งบประมาณหลายล้านบาท แต่หลวงปู่ขาวท่านบอกว่าไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งสิ้น เพราะลูกศิษย์หลวงปู่ไปเกิดเป็นมนุษย์มาแล้วจะหลั่งไหลกันมาทำบุญ5 ปีให้หลังจะเป็นวัดขึ้นมา แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ตอบรับ ว่าจะมา หลังจากประมาณอยู่6 เดือน หลวงพ่อขาวก็คือพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ยท่านก็ไปหา หลวงพ่อเกษมอีกครั้งหนึ่งหลวงพ่อเกษมก็บอกว่าวัดท่านเป็นวัดร้างมีคนมาขุดสมบัติเยอะใช่ หรือขอรับหลวงพ่อขาวบอกใช่แต่ไม่มีใครสามารถเอาไปได้เพราะไม่ใช่สมบัติของเขา แล้วก็ นมัสการขอให้ ท่านเปิดให้ดูได้ไหม หลวงพ่อขาวท่านบอกได้แต่อย่าโลภมากก็เปิดในนิมิต ก็มีเพชรนิลเนี่ยในโคกใต้ล่าง มีเพชรนิลจินดาเป็นหีบ มีผู้คนสมัยกรุงศรีอยุธยาแต่งตัว บางคนนุ่งโจงกระเบนบางคนห้อยสังวาลบางคนกินหมากบางคนห้อยพระขม้า บางคนก็ผ้าผมจุก ก็ เปิดแล้วก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายในนี้หมดแล้ว หลวงพ่อขาวก็หันมาทีปิดนิมิตตรง โคกสมบัตินี้แล้วก็หันมาบอกว่ามาให้ได้นะ ให้มาไม่ต้องวิตกกังวลอะไร หลวงพ่อก็ไม่ได้รับปาก พอปีพ.ศ. 2525 ท่านก็เดินธุดงค์ เพื่อไปประเทศพม่า เพื่อไปกราบบรมสารีริกธาตุเจดีย์ชเดวากอง ไปถึงจังหวัดเชียงราย ก็ไปถึงชายแดน พระขุนสา ก็บอกเข้าไปไม่ได้ทำงูที่โบที่บาย บอกเข้าไปป้งป้งป้งตายใช่ไหม หลวงพ่อก็เลย เบนเข็มทิศ เพื่อจะธุดงค์ไปทางภาคใต้ ระหว่างเดินทางมาก็ปักกลดที่วัดโล่อ่างทอง วันนั้นเป็นวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 เวลาประมาณเกือบจะ 4 โมงเย็น จิตท่านนั่งอยู่ก็พุ่งมาที่วัดม่วง พอจิตพุ่งน้ำม่วงท่านก็ถอนกฎออกหมด เมื่อถอนกฎออกหมด ก็มีโยมติ๋วเป็น ญาติพี่น้องก็บอกหลวงอาจะไปไหน ท่านบอกข้าจะไปวัดม่วงหน่อย ก็เอากฎ บาทโบใส่ท้ายรถแล้วก็นั่งรถมาแล้วหลังจากที่ ท่าน เดินทางโยมติ๋วก็เอา บาตร ที่เครื่องอัฐบริขารก็มาที่หมู่บ้านราชธานีข้างนอกสมัยนั้นไม่มีรถ ที่จะเข้ามาได้เพราะไม่มีถนน ใช่ไหมล่ะไม่มีถนนวิ่งเข้า ก็ต้องลุยน้ำลุยโคลนทุ่งนามาก็มาปักกลด อยู่ณสถานที่นี้ที่ต้นโพที่หนูเห็นไหมที่มีลูกนิมิต นะ แล้วท่านก็นึกว่าจะทำอย่างไรให้ชาวบ้านรู้ว่ามีพระภิกษุสงฆ์มาจำพรรษาที่นี่ ท่านก็ไปขอ หาไม้ไผ่แล้วก็เอาชีบงผูกแล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นโพ ให้ท่านจะมีภัตตาหารฉันช้อนสะอานจานสบายไม่มีเวลาโยมมาถวายอาหารก็ต้องใช้ถุงเวลากรอบแล้วก็มือขยำทานเพราะวัดนี้วัดร้างจริงๆไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย ก็ไปขอไม้เก่าๆสังสีเก่าๆมาทำเป็นกุฏิ สร้างท่านก็คิดว่าไม่ได้จริงจังจะสร้างวัด แต่เมื่อมาปรากฏแล้วมีญาติโยมก็รู้กิตติศัพท์ท่านก็ตามมาท่านก็เริ่มสร้าง แท้งไอ ห้องสุขาและหลวงพ่อศิวลีเป็นครั้งแรก แล้วก็เรื่อยมาต่อไปก็มีญาติโยมเข้ามาเรื่อยๆท่านก็เลยสร้าง กุฏิ ตอนนั้นเป็นกุฏิสังกะสีแล้วก็ ตรงที่โดมเป็ดไปดูเมื่อยังตรงนั้นน่ะก็สร้างเป็นกุฏิจาก หลังจากที่มีโยมเข้ามาก็เลยสร้างเป็นกุฏิคอนกรีตเมื่อสร้างแล้วก็ สร้างพระอุโบสถกลีบดอกบัว เดิมทีพระอุโบสถกลีบดอกบัวท่านจะสร้างเป็น พระอุโบสถอยู่ในเรือสุวรรณโหมแต่พอช่วงบ่าย ท่านหลับไปก็องค์หลวงปู่ขาวก็มาปลุกว่าให้สร้างเป็นกลีบดอกบัว ท่านก็ตื่นขึ้นมาให้ช่างเปลี่ยนแผนใหม่เป็นกลีบดอกบัวทั้งหมดก็มี300กว่ากลีบนะครับที่สร้างกลีบดอกบัวนี่ก็ความหมายก็หมายว่าพุทธเจ้านั้นทรงประสูติมาจากกลีบดอกบัวและตรัสรู้ก็เดี๋ยวไปในกลีบดอกบัวก็เลย เอาความหมายนี้มาสร้างหลังจากสร้างแล้วท่านก็สร้าง เทวรูปจีนเทวรูปไทยแล้วก็มี อนุสาวรีย์ พระนเรศวรชนช้างพระมหาอุปราชาและมีชุดรามเกียรติ์มีชุด ค่ายบางระจันอันนี้เป็นความหมายทั้งหมดว่าเพราะเหตุใดท่านจึงสร้างเพื่อเป็นคติธรรมให้ผู้คนเข้ามาเที่ยววัดได้รู้ว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยทรงกู้ชาติกู้แผ่นดินมาส่วนพระลักษมณ์พระรามนี้ก็มีความหมายว่า มาแย่งผู้หญิงคนเดียวต้องทำให้เกิดศึกสงครามส่วนค่ายบางระจันก็มีความหมายว่าคนไทยรักสามัคคีสามารถตั้งค่าย รับพม่าได้หลายเดือนตอนนี้ความหมายของในวัดเนี่ยมีหลายอย่าง แดนนรกก็มีหลายอย่าง นะครับก็ให้ทุกคนได้รู้ว่าการทำดีหรือการทำชั่วจะต้องไปอยู่ ในที่ไหนอย่างเราทำดีทำความดีแล้วก็ขึ้นอยู่บนวิหารแก้วนี้ ขึ้นเฝ้าพระพุทธเจ้านะฮะส่วนทำชั่วก็ลงนรก ช่อราชบังหลวง ผิดลูกผิดเมียเขา เสพติดหรือโกงอิฐโกงชะทรายหรือฆ่า สัตว์ตัดชีวิตสัตว์ต่างๆอันนี้มีบอกถ้าไปดูแล้วก็จะได้ความรู้นะครับส่วนที่ พระองค์หลวงพ่อใหญ่ นั่นก็สร้างเพื่อให้รู้ว่าพระเจ้าเป็น ศาสดาเอกของโลกไม่ยิ่งหย่อนกับศาสนาไหนศาสนาไหนๆทั้งสิ้น ที่ สร้างไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้ว่าพระเจ้าของเรา ไม่ยิ่งหย่อนกับศาสนาใดๆก็วางศิลาฤกษ์เมื่อวันเสาร์ที่ 9 มีนา 2534 แรม 9 ค่ำเดือน 4 ปีมะเมียฤกษ์ 9.40 น.โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสุวรรณราม เป็นผู้วางศิลาฤกษ์หลวงพ่อเกษม อาจารย์รุสุโภเป็นผู้ให้ฤกษ์พร้อมหาทุนพร้อมโรงเรียนพาณิชการจำนงดินแดนห้วยขวางกทม.
โดยคุณการดาสุรปานคุณอนนท์เจ้าของโรงเรียน เป็นผู้นำกฐินมาพร้อมคณะครูนักเรียนผู้ปกครอง และศิษยานุศิษย์ประชาชนทั่วไป ชาวไทยต่างประเทศพระสร้างพุทธรูปองค์นี้ใหญ่ที่สุดในโลก หน้าตัก1 ไร่ 9 วา สูง 95 ฉัพพลังสีคุณรู้จักสมรังสีมะเปลวเพลิง ยอดแหลมๆ13 เมตร มวยผมที่เป็นกลมๆนี่ก็506 เส้น สูง 1.20 กว้าง 1.20 ดวงตาเป็นดวงตามุกและดินข้างละ 3 เมตรดวงตา วัดจากคางถึงจมูก 4.5 วัดจมูกถึงหน้าผาก 9.5 เมตร ใบหูข้างเดียวยาวข้าง 12.60 เมตร ส่วนหน้าอกวัดได้ 75.50 เมตร วัดจากบ่าถึงข้อศอกวัดได้ 30 เมตร วัดจากข้อศอกถึงข้อมือ วัดได้ 25 เมตร วัดจากข้อมือถึงปลายนิ้ววัดได้ 16 เมตร วัดฝ่าเท้าได้ 14 เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นพุทธรูปมีนามว่า พระพุทธมหานวมินทร์ศักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ความหมายก็คือว่า มหานวมินทร์ก็คือถวายให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ศักยมุนีก็คือในพระศาสนา ส่วนศรีวิเศษชาญก็สร้างในพื้นดินอำเภอวิเศษชัยชาญ สิ้นงบประมาณในการก่อสร้าง 106,586,190 บาท 65 สตางค์ เสร็จเมื่อวันศุกร์ที่ 27 กรกฎาคม 2550 ระยะเวลาการก่อสร้างประมาณเกือบ 15 หรือ 16 ปี มีอะไรสงสัยสอบถาม
อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของวัดม่วงนะครับ
ครับ
ถ้าใครหรือใครที่สนใจจะมาเที่ยวก็มาได้ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
ครับ
พวกเราก็ขอขอบคุณคุณลุงมากครับ
ครับสวัสดีครับ